โอเค สวัสดีครับ มาสรุปผลตรวจครั้งที่ 3 นะครับ ที่โครงการบางกอกบูเลอวาร์ดนะครับ บ้านเลขที่ 1/42 นะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูข้างในเลยครับ เริ่มจากภายในนะครับ สิ่งที่เหลือในการผลตรวจครั้งที่ 3 ที่ยังไม่ผ่านนะครับ ก็จะมีเรื่องของยาแนวนะครับ ความสวยงามแล้วก็วอลเปเปอร์ เปื้อนเลอะนะครับผม แล้วก็จะมีซ่อมฝ้าที่เจาะผิดอะไรเงี้ยนะครับ เหลือแนวผนังเลื้อยด้านนี้นะครับ เหลือแนวผนังเลื้อยด้านนี้นะครับ เดี๋ยวกล้องเข้าใกล้อีกนิดนึงผมไม่ได้ยินเสียง บานประตูนะครับ เก็บขอบพวกนี้ความเรียบร้อยบานประตูเป็นรอยนะครับ งานระบบไฟฟ้าโอเคแล้วนะครับ เรียบร้อยดีแล้วนะครับ วันนี้เราเทสให้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูห้องผู้สูงอายุนะครับ สำหรับห้องผู้สูงอายุนะครับ จะเหลือเรื่อง door stopper นะครับ door stopper ที่หลุดออกมานะครับ เดี๋ยวให้เก็บติดตั้ง door stopper นะครับ wallpaper เปื้อนเลอะนะครับ คือห้องนี้ หลักๆจะมีเรื่องของพื้นที่มันไม่ได้ระดับนะครับ อันนี้ โครงการเขาตัดข้อที่สำคัญมาแปะไว้ อันนี้เป็นไอเดียที่ดีนะครับในการจบงานนะครับ คือการตัดข้อในรายงานณจุดนั้น มาแปะไว้นะครับ จะได้ไม่หลุดนะครับในการตรวจ อันนี้ถือว่าผ่านครับถือว่าดีครับอันนี้ ในห้องน้ำก็ไม่มีอะไรครับ จะเหลือเรื่อง อุปกรณ์ พวกอุปกรณ์พวกนี้มันเป็นรอย มันขึ้นกระดำเงี้ยครับผม อาจจะต้องเก็บใหม่นะครับพวกอุปกรณ์นะครับ ก็ทั้งชุดนะครับ ทั้งชุดทุกชุดนะครับ พวก น้ำอุ่นอะไรพวกนี้ก็ เปิดเทสแล้วนะฮะ อันนี้เอาไฟลงอยู่โอเค แต่ว่าเทสให้หมดแล้วนะครับพวกน้ำอุ่นเลย นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูในส่วนของ พื้น ในห้องน้ำนี่เหมือนกันนะครับ ก็เหลือเรื่องความสะอาดนะครับ แล้วก็อุปกรณ์เป็นรอยต่างๆนะครับ ส่วนเรื่องกระเบื้องร่อนกับน้ำขังอะไรเนี่ยก็คือโอเคเรียบร้อยดีเลยนะครับ ในส่วนนี้ก็เรียบร้อยนะครับ สำหรับภายนอกนะครับก็ถือว่ารับได้นะครับ เหลือเรื่องความสะอาดนะครับเป็น อันนี้เรื่องธรรมชาตินะครับ ห้องแม่บ้านก็ไม่มีอะไรครับตรวจสอบเรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะมีกระเบื้องบินกระเบื้องร่อนยาแนวนะครับ อาจจะเหลือเรื่องความสะอาดยาแนวนี่แหละครับพวกห้องน้ำต่างๆนะครับ ห้องน้ำนี้มีในส่วนของเพิ่มเติมก็คือกระเบื้องบิ่นตรงหน้าห้องน้ำตรงนี้นะครับ จะต้องเปลี่ยนกระเบื้องบิ่นตรงนี้นะครับหน้าห้องน้ำ นะครับหนึ่งจุด เดี๋ยวพาไปดูชั้น2ครับ วอลเปเปอร์เป็นรอยนะครับตรงนี้นะครับวอลเปเปอร์เป็นรอย นะครับวอลเปเปอร์เป็นรอยนะครับ บันไดนี่เก็บพวกรอยบุบนะครับอยู่ที่ข้างนี้ที่เห็นชัดนะครับ เพิ่มเติมมาก็คือเรื่องของกระจกเป็นรอยนะครับ กระจกตัวนี้เป็นรอยนะฮะวอลเปเปอร์ ตรงข้างเดินขาดขาดขาดนะครับ บันไดเป็นรอยนะครับ นี่กระจกก็เป็นรอยนะ แล้วก็มุมผนังเลื้อยนะครับแนวนี้นะครับ มุมผนังเลื้อยมุมผนังเลื้อยนะครับผมแล้วก็มุมผนังเลื้อยแนวนี้นะครับ อันนี้กระจกที่เป็นรอยครั้งที่แล้วก็เปลี่ยนให้หมดแล้วนะครับ โดยรวมก็จะเหลือเรื่องผนังเลื้อยนะครับผมชั้น2นะครับ เดี๋ยวพามาดูห้องนอนเล็กชั้น2นะครับ ส่วนใหญ่ไม่เหลืออะไรแล้วครับห้องนอนเล็กชั้น2นะครับ ก็เหลือเรื่องดูพวกความสะอาดอุปกรณ์นะครับอย่างที่ผมบอกที่มันเป็นรอย นะไม่รู้ว่ามันขึ้นกระสีดำเนี่ยไม่รู้ว่าเช็ดออกเปล่าเดี๋ยวลองเช็ดก่อนแล้วกัน ระบบน้ำอุ่นอะไรก็เทสให้หมดแล้วครับ เรียบร้อยดีนะครับ มาถึงห้องนอนใหญ่นะครับ อาจจะมีเก็บพวกซิลิโคนบัวนะครับ แล้วก็รอยเจาะฝ้าที่ผิดนะครับ เดี๋ยวมาดูในห้องน้ำกันครับ อันนี้เทสอ่างล้างไออ่างน้ำให้ก็เรียบร้อยดีนะครับ อันนี้ถือว่ารับได้ครับพวกน้ำขังหมูอ่างอะไรก็ถือว่าแก้ไขแล้วถือว่ารับได้นะครับ อันนี้จะเหลือเรื่องสำคัญก็คือ น้ำรั่วนะครับ น้ำรั่วตามแนวนี้ครับ ผม สังเกตจากภาพก่อนนะครับมันมีคราบน้ำลงมา1 2เอาเทอร์โมสแกนความชื้นนะครับวัดเข้าไปเนี่ยก็คือจะเห็นเป็นแนวเนี้ยฝ้าชื้นหมดนะครับแล้วผมก็3ผมก็เปิดขึ้นไปดูเลยตามช่องนี้ไปถ่ายรูปมาข้างบนคือสรุปแล้วมันชื้นมันก็รั่วจริงนะครับแนวนี้นะครับ เรื่องหลักๆนะครับของห้องน้ำชั้น2นะครับ พื้นเนี่ยจะเดินเสียงดังบ้างเป็นบางจังหวะนะครับแต่เป็นเรื่องปกติของพื้นพวกนี้ครับ Engineer Wood เหมือนเดิมครับเก็บพวกขอบเหลี่ยมมุมบันไดนะครับ วอลเปเปอร์ ฉาบนะครับความสะอาดกระจกนะครับละอองสีที่ทาแล้วมาโดนนะครับ เดี๋ยวเข้าห้องนอนเล็กก่อนนะครับ ห้องนอนเล็กนะครับ ก็มีในส่วนของวอลเปเปอร์นะฮะที่ใส่นะครับผม มุมผนัง วอลเปเปอร์มันไม่ค่อยสวยงามเข้ามุมนะครับในห้องน้ำนะครับ เราก็มีการ test น้ำ test อะไรซ้ำให้ทีนะครับ โอเคนะครับ กระเบื้องไม่ร่อนนะครับน้ำไม่ขังนะครับน้ำไม่ตัน น้ำอุ่น โอเคดีนะครับก็จะเหลือเรื่องบานนี้นะฮะ เดี๋ยวทำสีบานอีกหน่อยนะ
โกงโกง
บานโก่งอ๋อ บานมันมุกลงไป น่าจะแก้ยากเคสนี้ หลักๆห้องนี้ก็มีเก็บมุมผนังวอลเปเปอร์นะครับขอบหน้าต่างตัวนี้นะครับขอบหน้าต่าง นะฮะแล้วก็บานประตู แก้ไขเรื่องปิดล็อกไม่สะดวกนะครับบานมันเบียดนะครับ โอเค บานเบียดนะฮะ ความสะอาดแนวทั่วไปนะครับอันนี้ไม่มีอะไรนะครับ ภายนอกตัวหลังคาเนี่ยอาจจะต้องให้เก็บ ละอองสีครับแล้วก็พวกซิลิโคนเปื้อนเลอะตามแนวขอบแนวหลังคาทั้งหมดนะครับ เวลาทาสีแล้วไม่หยดลงไปอะไรเงี้ยฮะลองทาไปนะฮะ เก็บอีกทีนึงนะครับผม ความสะอาดกระจกนะครับโดยรวมนะครับประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ